เห็นคลิปเขาบอกว่านี่นักรบลูกอีสานขนาดแท้ใช่ไหมสังเกตยังไงอ่ะเขาบอกว่าให้จ้องที่เกิบค่ะ
น้ำมันพี่น้ำมัน
เห็นไหมตอนท้ายวงวงแดงๆให้แล้วตอนแรกนะดิฉันชะเง้อคออยู่นั่นนะคะชะเง้อจนสุดแล้วมันอยู่ตกขอบข้างใต้จอทีวีไปแล้วอะแต่ตอนท้ายๆวงแดงไว้ให้โอ้ ใส่เกิบค่ะรองเท้าแตะคุณผู้ชมทหารไทยที่อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้ก็ยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะตอบโต้ฝั่งตรงข้ามเสียงปืนก็ดังสนั่นหวั่นไหวได้ยินการตะโกนสั่งการรบใช่ไหมแล้วก็มี Facebook เขาเอามาโพสต์ไว้บอกว่านักรบอีสานของแท้ใส่เกิบแตะยิงเลยนี่แหละค่ะช่วงท้ายเนี่ยที่เห็นตรงอาร์มธงชาติไทยที่แปะอยู่ตรงแขนเสื้อเนี่ยนะก็ยืนยันได้ว่าคือบางคนน่ะเห็นรองเท้าแตะก็จะแบบทหารเขมรหรือเปล่าอันนี้ฮะทหารไทยนะคะขนาดไหนก็ต้องทำเพราะอะไรเพราะทหารไทยทุกนายต้องรอดแล้วก็กลับไปหาครอบครัวค่ะ
ต่อจะให้เริ่มทำเบอร์ใหม่เริ่มต้นทำเบอร์ใหม่อีกกี่ครั้ง เราก็ต้องทำนะครับเพื่อความ ปลอดภัยของเราและก็ลูกน้อง เราต้องรอดที่เหลือ เราต้องรอดออกไปทุกนายครับผม ครอบครัวลูกเมียยังรออยู่ อย่าขี้เกียจครับ ดีกว่าไม่มีชีวิตให้เริ่มต้นใหม่ครับผม
ขุดใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าจะต้องทำเบิร์มทำคูนะที่มันเป็นคันดินแบบเล็กๆน่ะทำเป็นหลุมหลบภัยนั่นแหละแล้วก็เมื่อกี้ได้ยินไหมแม้ต้องเริ่มขุดใหม่กี่ครั้งก็ต้องทำ เพราะว่าเนี่ยมันคือเรื่องของความปลอดภัยของตัวนายทหารเองของลูกน้องด้วยประโยคที่สะท้อนให้เห็นถึงภาระหน้าที่และความรักครอบครัว คือเราต้องรอดออกไปให้ได้ทุกนายเพราะครอบครัวและลูกเมียยังรออยู่เหนื่อยได้แต่ห้ามขี้เกียจเพราะว่าดีกว่าไม่มีชีวิตให้เริ่มต้นใหม่ฟังแล้วก็โหมันก็จุกเหมือนกันนะคะหลายคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจทหารแนวหน้าบอกว่าขอบคุณที่เสียสละนะเพื่อประเทศชาติแล้วก็ช่วยดูแลความปลอดภัยให้กับคนที่อยู่แนวหลังนะคะ
พาไปทัวร์กันหน่อยละกันคุณผู้ชมครับ ทัวร์รอบนี้ไม่ต้องตีตั๋วไม่ต้องจ่ายเงินเดี๋ยวดูหน้าจอข่าวเที่ยงไทยรัฐข่าวร้อนต้องดูให้จบรายการกันละกัน ไปทัวร์อดีตหมู่บ้านของเขมรและฐานปฏิบัติการทหารเขมรที่รุกล้ำเข้ามาสร้างในดินแดนประเทศไทย เจออะไรบ้างต้องดูครับ
สู้นะคะเราต้องชนะ
ก่อนจะไปทัวร์ที่หมู่บ้านเขมรขออภัยคุณผู้ชมผมพาไปที่ศรีสะเกษก่อนนิดนึงฮะ
อืม
ชาวบ้านและผู้สูงอายุร่วมกันผูกข้อไม้ข้อมือแบบที่เห็นรับขวัญทหารกล้าครับสู้รบกันมาติดพันกันมายี่สิบวันในรอบเดือนธันวาคมที่ผ่านมาวัดแห่งนี้อยู่ที่กันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะชาวบ้านเนี่ยจัดพิธีรับขวัญผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็ผ้าขาวเป็นผ้าขาวม้านะครับให้กับเจ้าหน้าที่ทหารแล้วก็อวยพรเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ก็ทำบุญให้กับทหารที่พลีชีพที่ปกป้องอธิปไตยครับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นนะเมื่อกี้เราเห็นที่อุบลก็มีแล้วก็อีกหลายจังหวัดก็ทำที่ศรีสะเกษก็มีไม่แพ้กันนะครับทหารประมาณสักยี่สิบนายก็มาร่วมพิธี ชาวบ้านบอกว่าอยากขอบคุณทหารที่ช่วยดูแลบ้านเรือนรักษาอธิปไตยของไทยยอมเสียสละห่างไกลจากบ้านของตัวเองจากครอบครัวที่พวกเขารัก เพื่อให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายก็หวังว่าหลังจากนี้เหตุการณ์ทั้งหมดนั้นจะสงบสุขอย่างแท้จริงไม่มีการปะทะรอบใหม่เกิดขึ้นทหารก็จะได้กลับไปประจำกรมกรองได้ไปอยู่กับครอบครัวกับคนที่เขารักกันพร้อมหน้าพร้อมตาและชาวบ้านก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติสุขได้เหมือนเมื่อก่อนครับ
ดูนะขึ้นรถไปด้วยกันเนี่ยแล้วกล้องมันถ่ายให้เห็นอะไรบ้างไอ้ที่มันเคยเป็นเศษซากเป็นความเสียหายตอนนี้มันเป็นซากปรักหักพังเดิมทีเนี่ยเคยเป็นฐานที่อยู่ของเขมรณวันนี้สภาพมันเป็นแบบนี้ค่ะ
นี่เราจะพานำเที่ยวนะครับ หมู่บ้านเขมร ตรงนี้โดนอะไรเครื่องบินหย่อนไข่ไปหนึ่งลูกเบาๆบังเกอร์มันวิ่งแหนดูดิครับบังเกอร์มันแน่นนะ แข็งโป๊เลยมันเอาไม่ลงเลย ดูดิ เละเป็นโจ๊กมึง บังเกอร์มันเต็มเลยเส้น ใช่ไงที่บอกว่า นี่ไงของมันเป็นบังเกอร์เส้นนี้เลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย ปืนใหญ่ลูกเอ้ยเครื่องบินนี่มาอาจใจ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าพาเที่ยวพาทัวร์หมู่บ้านเขมรเนี่ยนะแหม่โดนหนึ่งลูกไข่หนึ่งใบหย่อนไปแบบนี้แล้วดูสิคะเป็นแบบนี้เขาเปรียบเทียบเนาะเละเป็นโจ๊กอะ
ระเบิดข้างในพี่ดูดิระเบิดข้างในเนี่ย
แล้วกล้องหน้ารถที่เห็นแบบนี้ค่ะมันกำลังผ่านไปตรงเขตสู้รบร่องรอยความเสียหายเมื่อก่อนนี้ก็คือปะทะกันหนักมากเลยอะต้นมงต้นไม้ไปหมดค่ะ
มันมีแสวงเครื่องข้างในอ่ะ มีข้างใน
ตลอดทางเนี่ยมันมีหลุมระเบิดเบ้อเร่อเลย
พานำเที่ยว
ที่โดนทหารไทยถล่มไม่ว่าจะเอา เอฟ สิบหก มาหย่อนไข่หรือว่ากระสุนปืนใหญ่
ไข่ไป
สภาพอาคารบ้านเรือนในพื้นที่นี้มันก็เป็นเศษซากปรักหักพังไปหมดแล้วหลายจุดมันก็เป็นรอยร่องรอยไฟไหม้นะแล้วก็โครงสร้างมันถล่มลงมา คุณผู้ชม ภาพของรถหุ้มเกราะล้อยาง ยับค่ะจอดทิ้งอยู่ข้างทางอ่ะมันมีร่องรอยความเสียหายแบบชัดเจนเลยนี่แหละเพราะว่าอะไร โดนโจมตีด้วยอาวุธต่อสู้รถถังหรือว่าระเบิดแสวงเครื่องเขาบอกว่ามันมีระเบิดเกิดขึ้นจากในตัวรถด้วยแล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยมันมีการสร้างบังเกอร์แนวป้องกันที่ทำจากกระสอบทรายทำจากอิฐบล็อกนี่แหละค่ะพื้นที่จุดตรงนี้มันเป็นจุดยุทธศาสตร์วางกำลังตั้งรับมาอย่างดีนะคะ
ในจุดที่กัมพูชาลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยอย่างเช่นแถวแถวบ้านหนองจานตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะก็มีการสร้างอาคารบ้านเรือน
อืม
ศาลพระภูมิศาลเจ้าที่อะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทหารไทยเคลียร์หมดนะฮะเคลียร์หมดไม่สนครับเพราะว่าถือว่าเป็นการสร้างรุกล้ำมาในดินแดนไทยเดี๋ยวเราค่อยมีการบูรณะซ่อมแซมแล้วก็ปรับสภาพพื้นที่ไปดูครับ
ใช่
เจ้าที่เหม็นใช่ไหมอุ้ยมือลั่นเขาโพสต์แบบนี้หนองจานหวานเจี๊ยบครับ
ค่ะ
เพจ Army Military Force โพสต์เอาไว้นะครับทหารไทยขับแบ็คโฮนะเคลียร์พื้นที่ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วเนี่ยกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาปลูกบ้านสร้างอาคารที่พักอาศัยยึดที่ทำกินคนไทย สามสิบถึงสี่สิบ ปีเลยครับแล้วทหารไทยเขาจัดการเคลียร์หมดครับศาลเจ้าที่ศาลพระภูมิบ้านเรือนต่างๆที่มีการสร้างต้นไม้ที่มีการปลูกฮะเพราะว่าลุกล้ำดินแดนเข้ามาไงเราก็จัดการรื้อถอนทำลายหมดครับ เช่นเดียวกันกับอีกคลิปหนึ่งต้นไม้ปลูกเอาไว้ เอาไว้บังเอาไว้ซ่อน รื้อหมด ล้มหมดครับถอนหมดครับทหารไทยขับแทรกเตอร์ไถต้นไม้ศาลเจ้าที่ไม่ให้หลงเหลือเศษซากเหมือนเดิมเลยถ้าจะปลูกต้องไปปลูกในดินแดนของคุณไม่ใช่มาปลูกในดินแดนของไทยและจุดนี้ก็ปักธงชาติแล้วเรียบร้อยสถาปนาที่มั่นดินแดนไทยอย่างชัดเจนนะครับเมื่อกี้ก็เห็นภาพไปแล้วนะ นี่ฮะเห็นไหมทั้งต้นไม้ต้นมะม่วงมะขามศาลเจ้าที่เจ้าที่ไทยมาแล้วอุ้ยเข้าเกียร์ผิดอีกแล้วและนี่คือมองจากด้านในเห็นหลังคาศาลเจ้าที่ใช่ไหมครับก็รื้อทำลายหมด
เออ
อีกคลิปหนึ่งครับทหารเคลียร์พื้นที่ไปแล้ว เอาแบ็คโฮมาร่วมกับทีมกันจอมพลังครับเขาทำอะไร ปกติเนี่ยบังเกอร์จะมีแค่ท่อปูนขนาดใหญ่แล้วเอาดินมากลบทับแต่จุดนี้ทหารเพิ่มให้เพื่อความงดงามครับเอารถยนต์ของเขมรที่สภาพคือถูกยิงจนพรุนเนี่ยมาตั้งเอาไว้ด้านบนเป็นสัญลักษณ์ด้วยครับคือไม่ปล่อยให้รถถูกทิ้งว่างเปล่า
อ๋อ อืมอืม
ทำบังเกอร์แข็งแรงแน่นหนาแล้วเอารถเนี่ยมาเป็นอีกเกราะกำบังหนึ่ง เอามาใช้ประโยชน์ป้องกันภัยถ้าหากมีการปะทะกันรอบใหม่เกิดขึ้นอีกครับ
อืม
แบ็คโฮก็หยิบยกแล้วก็เอาไปตั้งไปวางเทินเอาไว้ที่บังเกอร์ที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ
ค่ะ
ใช้ของให้คุ้มค่ามากที่สุด ปิดท้ายที่คลิปที่ทหารช่างเอาแบ็คโฮปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจานขุดดันฝังกลบ ทำกันทั้งวันทั้งคืนเมื่อกี้ช่วงกลางวันเราเห็นภาพกันต่อเนื่องแล้วกลางคืนครับเห็นไหมฟ้ามืดแล้ว
อืมดูดิ
ก็ทำกันต่อเนื่องเลยบางคนต้องนั่งเฝ้า ดูภารกิจนี้บางคนเดินลาดตระเวนครับเพื่อความปลอดภัยนี่คือภารกิจของเหล่าทหารกล้าที่ต้องมีการเคลียร์พื้นที่หลังจากยึดคืนกลับมาเป็นของไทยได้ดังเดิมครับ
ตอนที่เคลียร์พื้นที่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เรารายงานข่าวก็จะเจอพวกอะไรคลังอาวุธถูกป่ะกล่องเก็บกระสุนต่างๆเจอหม้อไหแล้วก็เมื่อกี้มีรถยนต์รถอีต๊อกรถมอเตอร์ไซค์มือสองพวกเนี้ยดูอันนี้หน่อยไหมคะ มันก็ไม่น่าจะอยู่ในฐานเขมรนี่นาแต่ดูดิสีสันสีชมพูลายลูกไม้ก็มาค่ะคุณผู้ชม
เฮ้ย
น่าจะของเมียมันครับ ดูครับลายดู นี่ของอะไร อันนี้อะไรครับ มันเอาสาวมาขึ้นมาด้วยแน่นอนครับ น่าจะของเมียมันครับ ดูครับหลายตัวเลยครับ นี่นะครับน่าเกลียดมากครับ รับไม่ได้ครับรับไม่ได้ครับ ครับ
โอ้โห คงไม่ได้จะเอามาปิดตาตอนนอนหรอกค่ะ
เออ
เห็นแบบนี้
มันไม่ใช่แผ่นปิดตาคุณน้ำแข็งมัน
ก็ใช่ไง
มันยกทรงไม่ใช่เหรอ
เออคือดูแล้วก็งงไงว่าแบบเฮ้ย หรอทหารหญิงเหรอก็ไม่มั้งคุณผู้ชมคะตอนที่ทหารไทยไปตรวจสอบตรงนี้ด่านชายแดนช่องเสม็ดที่สุรินทร์น่ะก็แหม่ฐานแตกไปเรียบร้อยแล้วแล้วดูดิอันนี้มันบอกได้ชัดเลยนะว่าก่อนหน้านี้คุณก็เอาเอาเมียมาอยู่ถูกไหมเอาผู้หญิงมาอยู่เอาชุดเชิ้ตน่ะชุดชั้นในน่ะน่ะสีสันโอ้ย
อืมอืม อ่า
shocking pink ลายลูกไม้แบบนี้ค่ะ คือดูแล้วอ่ะมันก็ไม่น่าจะใช่ชุดที่มันอยู่ในเครื่องแบบทหารหรอกนอกจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเอ้ยมีหน้ากากกันก๊าซพิษด้วยนะ ก็ใส่ในซองแบบอย่างดีเลยอ่ะไอ้พวกเสบียงขนมขบเคี้ยวอาหารบางส่วนอันนี้รู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ต้องมีนั่นๆที่เราวงไว้ให้นะนะคะหน้ากากกันก๊าซพิษแล้วก็
อืม
คุณผู้ชม คือนอกจากนี้ทหารไทยไปเจอเป็นแผ่นมาร์กหน้า
อืม
ทหารเขามาร์กหน้าเหรอก่อนออกสู้รบเหรอคือกล้านแดดแบบนี้เหรอกันแดดเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่ไหมโลชั่นทาผิวทานี่นี่นี่ยาทาเล็บโอ้โห
เออ อืม โอ้ย
สีเขียวส้มแบบนี้ ก็บอกแล้วว่าทหารเขมรเอาผู้หญิงมาอยู่ตรงฐานด้วยจริงๆคุณผู้ชมแล้วการเอาผู้หญิงเอาชาวบ้านเอาพลเรือนมาในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยมันอันตรายนะ เขาจะใช้มันเป็นข้ออ้างในการโจมตีฝั่งไทยหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะเขาจะบอกว่านี่ไง ไทยไทยยิงมาที่ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่พลเรือนอยู่แต่คุณไปเอาผู้หญิงเข้ามาอยู่ทำไมอ่ะจริงๆจุดตรงนั้นน่ะมันควรที่จะมีแต่กำลังพลทหารอย่างเดียวไม่ใช่เหรอก็ในเมื่อมันเป็นฐานทหารนี่นา อ่ะเห็นชุดชั้นในเห็นมาร์กหน้าเห็นครีมทาผิวเห็นยาทาเล็บละนี่ค่ะ Army Military เอามาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็บอกว่าทหารไทยเข้าเคลียร์ฐานที่มั่นกัมพูชาแนวหน้าเจอสีทาเล็บผู้หญิงซ่อนอยู่ในฐานวางคู่กับลังบรรจุกระสุนแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์คุณผู้ชมคะทหารไทยตอนที่ไปเคลียร์ตรงเนินสามห้าศูนย์ที่สุรินทร์น่ะเจอสี่สิบดีกรีจ้า
อืม
เจอปลาป๋องอะปลาป๋องก็เข้าใจปลากระป๋องเนี่ยเอาไว้กินใช่ไหมแต่ก็ก็ปลากระป๋องไทยน่ะคุณผู้ชมก็ไหนบอกว่าจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ไทยเออแต่ก็มีค่ะเพจ
เออ
Army Military Force บอกว่านอกจากจะเจอชุดชั้นในผู้หญิงเจอเหล้าขาวเจอแผ่นมาร์กหน้าทหารเขมรแนวหน้าเนี่ยเขา เขา เขาเขาปรับเป็นอะไรเหรอเขาเจออะไรรู้ไหมถุงยางอนามัย
ฮะ
ยาเพิ่มกำลังวังชา
โอ้ย
เจออวัยวะเพศปลอม
โอ้ย
เจอเจลหล่อลื่นฮะ เจอไพ่เจออุปกรณ์เล่นพนันเพียบเดี๋ยวก่อนนี่ฐานทหารหรืออะไร
เออ
หรือหรือหรือย้ายเหรอจากคาสิโนเอาของในคาสิโนออกมาไว้ตรงฐานทหารแล้วเอาไอ้คลังอาวุธไปไว้ในคาสิโนแบบนี้เหรอ
อุ้ยยังกับเป็นจุดถ่ายทำหนังอย่างว่า
เฮ้ยเขาจะทำเป็น content creator เหรอเป็น sex creator อย่างนี้เหรอโอ้ยนี่แหละค่ะสิ่งที่เจอที่ฐานของเขมรค่ะ
อืม เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะคราวนี้ผมพาไปสำรวจตรวจสอบต่อครับวันนี้ใกล้บ่ายโมงแล้วเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ในพื้นที่จังหวัดสระแก้วเป็นยังไงบ้างล่าสุดนะครับ ที่โคกสูงฮะ ดูวัดวัดนี้ให้ดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ลีวายนครินทร์นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่วัดในพื้นที่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วโดน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ถล่มลงที่หน้าโบสถ์ฮะหลังคาพังกุฏิพังครับ นี่ ทีมข่าวของเราก็ไปสำรวจตรวจสอบนะครับนอกจากความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนของชาวบ้านแล้ววัดซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญในชุมชนที่เป็นแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็พังเสียหายมีรูกระสุนตามฝ้าผนังหลังคาหน้าต่าง จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นะครับตกลงมาสร้างความเสียหายเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกหน้าวัดหนึ่งลูกตกที่สระน้ำของวัดสองลูกตกลงหน้าโบสถ์อีกหนึ่งลูกโดนแถวหน้าต่างโดนแถวหลังคาด้วยครับต้นไม้หน้าโบสถ์ก็หักก็พัง ความเสียหายเนี่ยลามไปถึงกุฏิของพระลูกวัดเลยทีมข่าวก็ไปสำรวจกุฏิของพระอุดมธรรมติโยครับพระลูกวัดวัดดังกล่าวชี้ให้ดูร่องรอยความเสียหายนี่แล้วไม่ใช่แค่กุฏินะนู่นกระสุนมันทะลุยาวไปถึงห้องน้ำของวัดเลยครับพระลูกวัดบอกว่าในวัดเนี่ยมีพระทั้งหมดห้ารูปก่อนปะทะกันเมื่อประมาณต้นเดือนธันวาคมก็อพยพย้ายไปอยู่ในพื้นที่โคราชครับตอนแรกยังไม่เห็นความเสียหายจนกระทั่งคณะกรรมการวัดส่งรูปมาให้ดูดูสิฝ้าพังเพดานร่วง ตอนนี้นะ ถ้าสถานการณ์ยุติจริงๆเนี่ย ก็หวังว่าจะไม่มีการปะทะรอบใหม่เกิดขึ้น ชีวิตเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะจะมีชาวบ้านมาทำบุญมีคนเข้าวัดออกวัดแต่เดี๋ยวนี้พื้นที่ถูกคุมเข้มเพื่อความปลอดภัยจากที่เคยมีชาวบ้านเข้าออกวัดก็กลายเป็นทหารที่เข้าออกวัดแทนครับเพื่อมาดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ กิจของสงฆ์ล่ะครับ หลวงพี่ยังทำได้อยู่ไหมก็ยังคงเป็นไปตามปกติแต่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเองตอนนี้เขาก็เดือดร้อนจะออกมาใส่บาตรทำบุญเหมือนเมื่อก่อนนั้นเขาก็อาจจะไม่พร้อม พระก็ต้องปรับตัวครับบางส่วนรับบิณฑบาตมาแต่ถ้าไม่เพียงพอก็อาจจะต้องประกอบอาหารฉันเองบ้างนี่คือสิ่งที่พระลูกวัดเนี่ยท่านได้บอกเอาไว้
อืม
นี่ฮะลองไปดูบรรยากาศตอนที่ท่านพาเราเดินดูสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นหน่อยครับ
ที่โยมดูดิ
ไหนครับหลวงพี่
เนี่ยความหนาของเหล็กเนี่ยใช่ไหม
ครับ
มันหนาขนาดนี้มันยังมันยังทะลุได้เลย
อ๋อ
พอมันทะลุได้ปุ๊บเนี่ย มันมันแรงสะเก็ดของมันหรือยังไงเราก็ไม่รู้นะแล้วแล้วแล้วโยมดูดิมันสามารถทะลุไปนู่นเลย
อืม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  อืม
เนี่ย ทะลุไปเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม เนี่ยสามารถทะลุออกไปได้เลย
ทะลุห้องน้ำ
ใช
อื่ ม
นี่ครับดูสิแล้วต้นไม้คุณดูเห็นไหมมันฉีกเป็นแบบโอ้โหจะถึงแก่นของต้นไม้อยู่แล้วอะฮะพวกกระพี้พวกเปลือกนี่คือฉีกลุ่ยไปหมดเลยด้วยอาวุธจากฝั่งกัมพูชาที่โจมตีมาเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาเดี๋ยวต้องมาบูรณะซ่อมแซมกันอีกฮะผลกระทบจากฝั่งกัมพูชาที่โจมตีใส่ไทยในพื้นที่ชุมชนประชาชนตาดำๆ
อืม ค่ะ
หลุมเบ้อเริ่มเลยเห็นไหม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ครับ
เออ